เอาป้าครอบครัวมาประจนภัยได้จังน้อยมื้อนี้
อ๋อ
บ่จักแนวอ้าว
โอ้ยได้สวิงเลยเนาะ
บ่จัก สวิงอ้าวมันอยู่หัวมัน
คักอะไรเลย
อยู่หัวรถไถอย่างสวิง
สวิง
ส่งแล้วนะ
มันเป็นถงนะ
ส่งยิง
ถงแยง
มองก็ไม่ได้ง่ายเรามีแต่ปลากังน้อยทั้งหมดส่วนหลาย เออ
ตัวนี้เยี่ยมห่างตัวนี้
เอาไปอันนี้
กล้อง อาหารมือถึกปาก
การทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี มัดสุขุสุคนเสาร์นี้ พาครอบครัวไปกินข้าวป่าเหมือน ไปหาชาปูชาป่าพี่น้องเอ้ย ไปกันหลายคนเติมได้ มีครอบครัวพ่อบ้านแล้วก็มีเท่า กับเบาโนดพะเลาะ แด้ สมาชิก อย่างน้ำลังนี่แหละเมนหมด ผู้ละมาน้ำหลังผู้ละพี่น้อง เชี่ยวๆมา
เอามันมือก็เอาเนาะ
ว่ามนจักเสืออยู่ย่าทั้งงามทั้งเสือ
เออ
เดี๋ยวผ้า
น้อย
ทั้งอย่างก็เอา
อันนี้นะ บ้อนไปนี่นะอันนี้นะสบายได้จังน้อย
เออ
ผู้ละลงไปจังนี้จังน้อยผู้ละมันยังสิเห็นบ้อนหกนะ
หกแล้ว
<laughs> เอาป้าครอบครัวมาประจนภัยได้จังน้อยมื้อนี้
อีน้อยอันนี้แหละ
เอาแล้วเอาแล้ว
ก็เบิ่งบอนหาอยู่หากินบอนป่าก็จักจะมีไม่มีแต่จุดนี้แต่ว่าบอนเราเห็นเฉย มีแน่นอนนะแต่มันไก่ ยัน เล็กน้อยยางมีฮอดนะคันมีแต่นี่ก็สิเฮ็ดอยู่นี่ สิหาปลากินอยู่นี่นะ มีแต่น้ำบ่มีป่า บ่มี บ่มีป่านะ ไปบ่อนเราเห็นละ มาฮอดแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮ้อ เดี๋ยวพากันพักอยู่นี่เนี่ย
ฮอดบ่อนป่ายุบยุบแล้วบ่
เอออยู่นี่ละ
ที่เลิกป่ายุบยุบนี่
พี่อยู่ห้อง นี่แหละเราจะมาซาเอาปลาว่างนี่แหละมีมันว่างและนองน้อยๆเนี่ย มีหลายอยู่ครับปลากั้งปลาน้อยเด้อปลากั้งน้อย เออทางนั้นเอาปลาน้อยเมดก่อนจังสาลงไป
ดึงไปไว้
เออสายพี่ก่อนนี่เราจะเอา
มันจะเตะอันยะ
เอามันมืนนะ นะพี่
โมนโมนในการเอาป่า
นี่เฮ็ด
<laughs> ป่าเอาลูกนึงก็มี
นี่ดองขึ้นนี่ เฮ็ดนี่
หลาย
ดองขึ้นมาแล้วนี่ นี่
มันไม่มักนี่นี่นี่
อ้าวดูนี่
เออเออ
โอ้ยหลายเลยนี่
ตั้งแต่น้ำหลัง
น้อยน้อยน้อย น้อยน้อย
นี่ตามตามเบอร์ตองอะไรจังหุ่น โอ้ย เอ็นกันเอ็นกระจ้าหมุน
ลายเลยนี่
ปลาปลาซิวนะ
อันนี้น้องที่สองนี่
มีแต่ปลาซิวบ่
เอา
อืม
ซิวมึงยุบเลยอ่าสินะ
อ๋อ
ปลาซิวโหดำสลืออยู่
อืม อ่าอ่าอ่า
อ๋อแต่บัญชีบอกเขากันก็ฮะ
อ่า
เออน่าเชื่อแล้ว นะเดี๋ยวตีนที่แม่นะก็ดี นะไปซิวนะ
ปลาดุกน้อย
ปลาดุกพร้อม
โอ้ปลาดุกเม็ดเด้อ
ระวังมือเด้อ
อีนางอย่าคุบเด้อปลาดุกเด้อ
อืมใครจะได้หัว
มีจักนะอีนางนะ
เอาตัวเริ่ม
มันไข่
มีจัก
มีเป็ดจะเอาเลยปะ
เนาะ
เลิกไปเยอะโคตร
โอ้ ปลาซิวบ้านนี้
โหดำฉลุอยู่อ๋อ
จากแนวอ้าว
ป้าตัวจัง
โอ้ยได้ชวิงเลยเนาะ
สวิงอ้าวมันอยู่หัวมันอยู่หัวรถไถอย่างสวิง
คักอะไรเลย
นี่นี่นี่มัน
นี่ชวิงเธอ
อืม
งั้นส่งแล้วนะ
จัก มันเป็นถงนะ
ถุงแยง
แห้ง
ถงแยงนะ
นะ
อืมหูดำฉลุ
นะปลาซิวนะปอ
สะแห้งนะมันยุบยุบ
อื
อื
มนะ
ดูนะยุบยุบอยู่
มนี่ นั่นนี่
กบเอาทั้งล่ามมันอะไรมันจังได้
โอ้ยจะได้ชวิงได้ซ้อนนี่นะ
ลึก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 
ปาตุ กูเอาไปนี่ยังไม่ได้นี่นี่นี่
อืม
แกเชิร์ฟมอน
เห็นนะลูกเอานี่นะ
เอาปลาเอาแล้วก็จะไม่หลาย
เอาแล้ว
มันจนสิเต็มหม้อเลยได้นี่
จิเต็มแล้ว
สิเต็มหม้อเลยได้นี่
นี่
หลาย
มีหลายบ่ปะโนน
ห้องนี้มีแต่ปลาทั้งหมด
อ่างอลกนึงมัน
อื
มันก็หลายนะ
ม
จนสิเต็มหม้อเลยเด้
ไปซิวนะ
นั่นดิ
เอ้ย
เคยจะขึงอันนี้เลย
นี่
ทั้งปลากังทั้ง ปลา ปลาเฮาก็ถือว่าได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ้งขึ้นที่เฮาปากไว้ เมื่อคำวาดนี่ก็ ยังมีแนวมาถือ นี่แหละนองก็ไม่ได้ง่ายดอกมีแต่ปลากังน้อยทั้งหมดส่วนหลาย
อืม
เออ
ตัวนี้เยี่ยมห่างตัวนี้
เอาไปอันนี้เดี๋ยวพุ่นละไปทางเขามาพุ่นละ
นี่
มีน้ำล้างเลยทางคุณนะ เอามาฮอดแล้วก็หาดังไฟ แล้วก็จังไปตัดไม้มาไว้เฮ็ดหลามปลากิน นี่ดังนี้ลูก เออฮุบมันขี้เงอนะ มันหมได้มงกว้างนะเออ เอามาชื่อลายๆเลยกว่า ฮุบมาโลดเออ ว่าถ้ากายขึ้นจะฟุ้น
ปลาตัวน้อย อืม นี่อ่าไว้นี่ก่อน
เป็นอะไรยัง
เมื่อย
<laughs>
โอเค มีแรงนี่รักที่เป็นจะได้แล้ว
นี่มันยังนอนคักมื้ออื่นก็เมยเต้าอีก
แม่นละจะนางนี่เนาะ
ครึ่งวัน
แม่และตนนอน
นี่นะ
เอออันนี้นะแม่นจะนั่งนะ
อ่า แม่นละจะนาง
เมเจอ ตรวจขอบขอบงูงูอยู่
อ้าว มีอย่างแน่น้ำเขามีเนาะ น้ำเขามี
ปลาก็ได้หลายเติบเดี๋ยวสิเฮ็ดหลามเอาแล้วก็ก้อยปลาซิวกินมื้อ นี่นะครับ ผู้หญิงจัดการนะ ปลากังน้อยมีแต่หลามเอาแล้วแหละกันปิ้งนี่มันน้อยโหด
โอ้ลามแล้ว
โอ้ยปีกเนี่ยเลยละได้
ลามเอาลาม
ต้องไปหาตัดไม้เฮ็ดหลามโอ้ กระแตเนาะ ไม่ได้ถือ แนวยิงมานำเห็นรถนะ โอ้หมู นี่เออกระเตมันลงมาควัด เดี๋ยวสิเอาไม้เอาไม้อ่อนนี่แหละ มันจังมันจังหอมนะ ทีมงาน เขาบนิ่ว ก็พอเพิ่นจะกินข้าวอยู่พุ่นแหละครับ เขามาใกล้นะเพราะว่าตอนเขาออกมาเพิ่นยังทันมาเด้ ทันมาแต่หาอยู่หากินเลยเขาบ่บ่นนะ พุ่นแหละระดับต่ำนี้พุ่นแหละจึงพากันกลับมานะ เพราะว่ามันก็เกือบเทงเลยตอนนี้มันกัน เทงกว่าแล้ว หลังจากกินข้าวอิ่ม เราก็จะได้ไป และเฝ้าไปเฝ้าอัน บ่อน้ำค่ำบางทีไก่มันจะลงกินน้ำเลยอากาศร้อนเนี่ย มีแน่น่าจะมีหมูมีเพิ่นก็ลง นี่เขาก็ใช้ปลาก้อย เดี๋ยวเราจะเฮ็ดอัน ลามปลา ปลาก้างน้อย
สั่งขี้มูกก่อน
กระบังก็ตัดแล้วเรียบร้อยแล้วเด้ อันนี้ก็เฮ็ด ชื่อถ้วยมัน
และห่อคือเหลือจะนะสองก้าน หาลงมงพักมันยาว นับกระดูกนี่นะฮะเฮงแล้ว เรื่องนะจับนี่นะ
เฮ็ด ลามปลาพี่น้อย มีฤาษีฮอดน้ำมา
เอาเท่านั้นเลยไอ้โบ่งมันนี่
ไปเบิ่งก่อน โอ้ยอยู่ยังอยู่ อยู่เตะ
สองบังพอดี
ยังอยู่
ปล่อยลงน้ำนี่จะถือมือฝ่ามือมันตายนะฮะ
ดังไฟกันก่อนเดี๋ยวเอามาไก่เฉยเลยนะ
อือฮึด้วย ทิม
กระบังละเออพ่อบานเพิ่นเอาเสือ
ไปหาย
เออแล้วมันคักเลยชมใบชะมู
อืม
ใส่มันส้ม
จะเป็นสมๆเลยเนาะตอนนี้
เออส้มตัวนี้
เต้านะ มึง
ไปเลยบันเดี๋ยวไปหาอันอัดก่อน
ทางน้ำเพิ่ง
นี่
โอ้ยอันนี้ก็ได้ย้อนแท้
<laughs> นี่ฝีมือพรานแอดทุกคนเนาะ มื้อนี้เพิ่นเอาะลามให้กินว่ะเอาะลามปลาคอกั้ง
ปากกลาง
ในกลุ่มเพิ่นนี่เพิ่นเลยให้ผมกินแซ่บกว่าหมู่เลย <laughs>
อืม เงี้ยวเลยนะกินน้ำห้า
เดี๋ยวปลาก็ล้างคักๆแล้วก็จังคั้นส้มนะ เดี๋ยวสิก้อยปลาอีกเลย
อุ่นในเดี๋ยวนี้
อันนี้คั้นส้มแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อย
อยู่ในดินก็ติดเอามาเลย
กินได้แล้วได้นี่ อืมเยอะส้มไปแล้ว กับก้อยปลาพี่น้อยผักอันนี้ ใบอันนี้นะคักขนาดเลย มันอ้อมันเริ่มหน้านี่แหละเริ่มเป็นแล้ว เริ่มเป็นใบอ่อนแล้ว มันจะออดออฟาดฟาด อันนี้นะ ห้างมาชมก็อืดอืดนะ หาห้างมาชมเชื่อกับบ่มี
อืม
บักหลายนี่เพิ่งจิกิ
โอ้ยเนาะ ยังได้เหลือมาเฮ้ยทีมงานอยู่นี่สิ
อืม
<laughs> ยังได้หล่นมาอยู่ยังลามมาอยู่
ได้ ได้คู่มือนะ
อ่ะ
ได้แบบ
นี่
อะไรกินแล้วสิไปไปพ่อเรื่องทีมงานไปก่อนแล้ว
นี่
อ่า
แซ่บละบ่
อ่า
แซ่บเบอร์แซ่บเบอร์
เรียบร้อย มึงดู
ต้องนะ
ชิมกันพี่น้องเอ้ย
ในแกมแปลวเลยเดี๋ยว
ขออภัยนะพี่น้องที่มีกลิ่นดิบเด้อพี่น้องเด้อ
นี่อันนี้ อืม ไม่ได้เอามาคิดดู มาบ่ายมาเลย
อืมคักนะ พักก็ จากธรรมชาติแท้ๆเลย
ชมบ่
อืมมันก็อ่อนฝาดๆใบอ่อนนะ
ก็ ชมแม่อันนี้
ครับ ลืมฟดเลยพี่น้องล็อกล็อกล็อกแล้วอะ อีกสักพักนึง
โอ้วิถีชีวิต
พักหนึ่งอันนี้เธอยิงเป็นโคเอามากินดิบ
ครับ
งามปะงามปะ
โอเค
ไปมันแล้วว่าอันนี้ ยังอยู่เนาะ
เต่าเลย
ยาเอาแล้วป่ะวันนี้
พอดี
ยาจะได้แล้วป่ะ
พอดีเยอะเข้าเนาะ
เออพอดีสำนี่
มนุษย์ <laughs> พอดีไปหาแล้วก็พอดีเพื่อให้กิน
แม่
พอดีเลยพอดีสองโมงกินข้าวยาสองโมงสามโมง
สองโมงสามโมง อืม
ได้
พอดีกินข้าวแซ่บ
พอดีกินข้าวแซ่บ
โฟดละได้ละ
เอาตอนนั้นอีก
เอากระปังมา
มนุษย์เอามาตัว เนาะ ให้กันดู
อืม ออกมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับก้นมันก่อน
อืม
นะเอาบ่ดอก
มันฮ้อนเด้อ
อืม
อ่า
อืม ได้ครับมา
เออ
อืม ยังหลายเลย
ได้กลิ่นหอมละ
ได้แล้วบ่ตัวนี้ได้บ่
ยังหลายยังหลายโอเค
ก้อยปลาซิวแล้วแหละทุกคน
เอา
เบอร์ลืมเนี่ยนี่
ฝีมือของพรานแอด
อืม
ออลามนี่ฝีมือเพิ่นได้
เคยจ้ะ
เรียบร้อยแบบนี้เนาะ
ก้อยปลาซิวนี่ฝีมือเมียเพิ่นเนาะ
เอา
<laughs>
มามามากินข้าวเทงนำกันพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยทุกคน
มานั่งกินกันเลย
ลุยลุยเฮาเฮา
เป่านี่
มา
ลุยลุยขาเขาต่ำต่ำขา
อืม
เอา เดี๋ยวขอเวลากินข้าวก่อนทุกคนเดี๋ยว โอ้หิวข้าวแห้ง
มาได้มาได้
ไปหิวก็กินก่อน
อืม
เออ
อืม ป่านี่
ขาเขา
เนี่ย
เห็นนะเลิกกิน
ปาน
นะเนี่ย
มาได้
อืม
น้ำมา จักที่เลิกว่าเขาเอามาคมิกมานะ
อืมก็อืม
เดี๋ยวมงเลย
อันน่ะอยู่ในหลุมนี่ก็มีใช่ไหม
ผักขมิก
อื มเนาะ
ครับครับ
นะ นี่
เอาเด้อยื้อเอาเด้อ
เอากินไหมเอ้ย
อืมเฮ้ย
เหยื่อเด้อเขา
โลกอ่ะ
อืม น้องสมอบต้องให้เข้าแล้ว อืม
พอนะ
อืม
อืมพักพักพักเอ้ยผักกาดอ่ะ เอาปลาไปมันซื้อทางแล้ว
เดี๋ยว
อันนี้อ่ะ
ไปมักตุกอืม
อ่ะ
ใช่เลย แซ่บอืม หลามปลาพี่น้องเอ้ย หลามปลากัง มันอึดถ้วยก็เลยใช้กระบังอันนี้ละ มันใช้แทนถ้วยได้ เป็นไงนะมนุษย์
แซ่บ
เคยเคยมากินเยอะว่าแบบนี้
บ่
บ่เคย
บ่เคยเลย
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตมาใส่ชีวิตในป่า
เอา เดี๋ยวจะได้ได้กินดูอยู่ดอกแบบนี้นะ ได้มาดูเด้เออ
มาห้องกินเลยฮะ
ทางนี้เด้มีมีป้ามีออเลยแซ่บบ่
ดูแซ่บ
หิวข้าวแล้ว
อาหารธรรมชาติเนาะแซ่บดี
เพื่อที่หิวข้าวเลย
ก็สองโมงกับสามโมงไม่ใช่
แม่นสองโมงเลยนี่แซ่บแล้วกินง่ายชิงเมงแนวนี้นะ
อืม
อืม
แม่นแล้ววะ
แซ่บแล้ว
เออข้างงานแล้วบ่เนี่ยนะ
มือกล้อง อาหารบ่ถึกปาก
อืม
อาหารบ่ถึกปาก
ข้าวอิ่มแล้วก็แยกย้ายนะ ทางนี้ก็เมื่อ เดี๋ยวเราสิไปต่อ
เดี๋ยวเริ่มนะจะเย็นน้ำต้นมันน้ำหน่อย
พุ่นละ คืนพุ่นละ ไปบอนเก้าทางมาได้ก็เจออ้อยหมูใหม่เลยพี่น้อง ก็เย็บไปใหม่ๆเลยเนี่ยนะ ไปทางนี้นะไปบอนนั้นนำคำบอนเราจะไปเฝ้านี่แหละ อ้อยฟานก็มีนะ อ้อยทุดใหม่ๆเลยเนาะ น่าจะโดดมานี่เลยนะอ้อยนะ โดดลอกกันไปตามน้ำคำนี่เลย หมูหมูสองตัวนะ โอ้ยมันไป น่าจะไปเมื่อกี้นี้แล้วนะ เพราะว่ามันมีมันมีน้ำคำ มันลงมากินน้ำนี่นะ เดี๋ยวนั่งเบิ่งนี่สักพักหนึ่งจังไปนะ จังเลาะลงไปบนไปต่อเบิ่งไก่ ก็ได้ยินเสียง มันเป็นสายน้ำคำน้ำไหลลง ไปหางอยู่ ก็ได้ยินเสียงแซบแซบเสียงไก่ เดี๋ยวลงไปเสือไก่นะ เราได้ยินเสียงไก่หันใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเสือไก่ ลีนะก็มีทันพี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงมันมา มันไปเล่นตามห้องมาเลย มาตามห้องนี่เลยห้องนี้ปิงปึงเลยมันเห็นเราเราก็ไม่ได้ลีเลย โอ้โห มาไวขนาด ต่อบาดเดียวนึงแล่นมา เดี๋ยวเลาะกลับมือนะ ถือว่าต่อเข้ามาต่อไก่อยู่นี่ก็ มาไวโพด ยิงนำกับพี่ท่านว่าเราไม่ได้ลีเลย ไม่ได้อยู่กลางห้องเลยมันก็ แล่นมาตามกลางห้องเลย ชอบเป็นเลวเห็นฮอดเจ้าเลยไก่ ถือว่าบ่คำนะมื้อนี้มาฮอดบอน แต่ละมื้อนี่ ได้เยื่องไฟกลับมาตลอด แต่มื้อนี้มาบ่คำมันเหมย ก็เลยกลับมาไวแต่มื้อนี้ ทีมงานเราจะ กลับมาหมดแล้วไม่ใช่ ส่วนผู้หญิงที่เขามาก็แต่ กินข้าวยา ตายใช่หมดแล้ว ฮอดแล้วปะเนี่ย เมื่อยขนาด กลับมาฮอดบอนเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ สิได้ หาพักผ่อน บ่ไหวเจ็บแข้ง พักผ่อนจังเล็กจังน้อยจังไปต่อได้ยินบ่บอนว่าเห็นขี้เฮาก็เลยสิไป ฝึกเห็นขี้ เดี๋ยวจะน้อยก็จัง ไปเบิ่งนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขออนุญาตปิดไว้ส่ำนี้พบพอเดี๋ยวใหม่ ในคลิปต่อไปเลยพี่น้องบ๊ายบาย